Paper คงประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงต่อไปกันก็จะเป็นพบนบนะครับ วันนี้นบอภิชาติก็มานั่งกับเรานะครับ มาดูครึ่งเดือนหลังของมกราจะเป็นยังไงกันบ้าง สวัสดีครับนบ
สวัสดีครับพี่มนต์ครับ
ครึ่งแรกก็ไม่ค่อยโอเคเนาะ
ก็จริงๆก็เป็นไปตามที่เรามองไว้นะเพราะว่าปี
อืม
2025 เนี่ยผมเคยบอกว่าความเสี่ยงมันมีรอบด้านเลยนะครับแล้วก็SET
ใช่
Index ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ปรับตัวลงมา 3 สัปดาห์ติดต่อกันก็เกือบๆ
อืม
5% ละนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยเรามาดูกันว่าตอนนี้นักลงทุนในตลาดเนี่ยเขาให้ความสนใจกับอะไรนะครับ ก็จะเห็นว่าประเด็นแรกเลยก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับในวันที่ 20 มกราคมก็คือวันจันทร์หน้าละ ประเด็นที่2เนี่ยก็คือการประชุมธนาคารกลางของสหรัฐในวันที่ 28 ถึงวันที่ 29 มกราคมนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็จะเป็นการทยอยประกาศผลประกอบการนะครับในไตรมาส 4 ในเรื่องของทรัมป์เนี่ยผมคิดว่าก็มันมีความเสี่ยงในเรื่องของที่ตลาดกังวลกันนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อที่อาจจะเพิ่มขึ้นในระยะยาวนะครับเพราะว่านโยบายเรื่องของ การกีดกันทางการค้าเนี่ยอาจจะทำให้ตัวเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับอันนี้เนี่ยตารางนี้ผมเคยเอามาให้ดูแล้วนะครับว่าถ้าเกิดทางทรัมป์เนี่ยมีการขึ้นภาษีจีนในอัตราต่างๆตั้งแต่ 20% จนถึง 60% เนี่ยแล้วก็รวมถึงประเทศอื่นๆในที่เหลือเนี่ย ตั้งแต่ 2% จนถึง 10% เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อเงินเฟ้อสหรัฐยังไงนะครับสูงสุดก็คืออยู่ที่ 1.2% นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นความเสี่ยงหนึ่งที่ทำให้ตัวเฟดเนี่ยระมัดระวังในการที่จะลดอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่องซึ่งผมคิดว่า ทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็ใช้ความระมัดระวังมากขึ้นนะครับเพราะว่ารายงานการประชุมเฟดครั้งก่อนล่าสุดในเดือนธันวาคมที่ออกมาในช่วงต้นปีเนี่ยก็บอกว่า เขายังต้องการที่จะชะลอการลดอัตราดอกเบี้ยลงเพราะว่าความเสี่ยงเรื่องของเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นนะครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับประเด็นที่2คือเรื่องของการประชุมเฟดในวันที่ 28 ถึงวันที่ 29 มกราคมนะครับในสไลด์หน้าถัดไปนะครับพี่มนต์ก็จะเห็นว่า ตอนนี้เงินเฟ้อเนี่ยมันเริ่มลดลงช้าแล้วก็เริ่มกระดกหัวขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้เนี่ยก็สอดคล้องกับมุมมองของเฟดที่ความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยมันมีกลับมาเพิ่มสูงขึ้นนะครับอันนี้เนี่ยยังไม่รวมของประเด็นทรัมป์นะเพราะว่าทรัมป์เนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าทรัมป์เนี่ยจะทำอะไรบ้างจะกลยุทธ์ในการกีดกันทางการค้าเนี่ยจะเป็นยังไงกับประเทศไหนบ้างอันนี้เป็นสิ่งที่ตลาดให้ความสนใจแล้วก็ติดตามอยู่นะครับแต่อีกฟากหนึ่งก็คือเรื่องของตัวเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังคงแข็งแกร่งมากนะครับตัวเลขล่าสุดเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐเนี่ย เพิ่มขึ้นมากกว่าที่คาดการไว้นะครับ 256,000 ตำแหน่งแล้วก็รวมถึงตัวอัตราการว่างงานเนี่ยก็ลดลงจาก 4.2% เป็น 4.1% อันนี้ก็ทำให้ตัว ตลาดเนี่ยมีการมองว่าเฟดเนี่ยอาจจะลดอัตราดอกเบี้ยได้ช้าลงแล้วก็น้อยลงกว่าเดิมนะครับถ้าจำกันได้dot plot ของเฟดเนี่ยประเมินว่าปีนี้เนี่ยเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยสัก2ครั้งนะครับ เราก็ยังในกรณีฐานเนี่ยเราก็ยังมองอย่างนั้นแต่ว่าก็มีความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นที่อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะว่าเรื่องของตัวเงินเฟ้อเรื่องของตัวเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยอาจจะทำให้เฟดเนี่ยมีการลดอัตราดอกเบี้ยได้น้อยลงแล้วก็ช้าลงถ้าดูคาดการณ์ของตลาดตอนนี้ทางผ่านไอตัว Fed Watch 2เนี่ยก็จะเห็นว่าการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะเหลือแค่ครั้งเดียวแล้วก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงกลางปีไปแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าจะช้าแล้วก็น้อยกว่าที่คาดการณ์ไว้เดิมนะครับในสไลด์หน้าถัดไปนะครับก็ สิ่งนี้เองเนี่ยทำให้ตัว Bond Yield แล้วก็ตัว US Dollar Index เนี่ยปรับมา ไต่ขึ้นต่อเนื่องนะครับก็จะเห็นว่าตัว US Bond Yield เนี่ยก็10 ปีเนี่ยขึ้นมาสู่ระดับสูงสุดในรอบ15 เดือนแต่ US Dollar Index เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบ26 เดือนเลยอันนี้เนี่ยมันเป็นลบต่อราคาสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็เป็นปัจจัยที่กดดันสำคัญกับตลาดหุ้น Emerging Market นะครับ เรื่องที่2ก็คือเรื่องของการทยอยประกาศผลประกอบการนะครับผมขออนุญาตพูดถึงเรื่องของงบแบงก์ของเราก่อนครับงบแบงก์เนี่ย หุ้นที่เรา cover ทั้งหมด7ตัวเนี่ยก็คาดว่าจะมีกำไรสุทธิรวมอยู่ที่ประมาณสัก 54,000 ล้านบาทครับอันนี้จะเพิ่มขึ้นประมาณ 10% year on year แล้วก็ลดลง 10% ประมาณ 10% quarter on quarter เหมือนกันนะครับการที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย year on year เนี่ยมันหลักๆมาจากเรื่องของตัว NIM นะครับแล้วก็ตัวการตั้งสำรองในช่วง ไตรมาส 4 ปีก่อนหน้านั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงในบางธนาคารก็เลยทำให้ฐานของกำไรในช่วงไตรมาส 4 ปีก่อนหน้านั้นเนี่ยค่อนข้างต่ำแต่ว่าถ้าเกิดการลดลงของตัว quarter quarter เนี่ยหลักๆจะมาจากเรื่องของตัว NIM ที่มันลดลงตามอัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวลงมาแล้วก็สินเชื่อที่มันหดตัวด้วยนะครับก็เลยทำให้ธนาคารหลายๆแห่งเนี่ยมีความระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อแล้วก็ทำให้ตัวกำไรเทียบ quarter quarter เนี่ยน่าจะลดลง 11% ครับผม ถ้าเกิดพูดถึงภาพรวมกำไรทั้งตลาดในไตรมาส 4 เนี่ยจะออกมาดีนะครับเติบโตมากกว่า 30% ทั้ง year on year แล้วก็ quarter quarter แต่ผมไม่ได้แบบตื่นเต้นนะเพราะว่าจริงๆแล้วการที่มันเพิ่มขึ้นในไตรมาส 4 ปีนี้เนี่ยหลักๆมาจากฐานกำไรที่ค่อนข้างต่ำในช่วง year on year แล้วก็ quarter on quarter นะครับ รูปนี้จะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนคือตรงแท่งสีแดงๆนี่ก็คือไตรมาส 4 ของปี 23 กับไตรมาส 3 ของปี 24 เนี่ยจะเห็นว่ามันต่ำค่อนข้างต่ำก็เลยทำให้กำไรเนี่ยมันโตนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงว่ากำไรโดยรวมของไตรมาสนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 200,000 ล้านบาท 200,000 ล้านบาทเนี่ยยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในระยะยาวนะครับตั้งแต่ปี 2018 เป็นต้นมาเนี่ยควรจะมีกำไรประมาณสัก 220,000 ล้านบาทนะครับแต่ว่า กำไรในไตรมาสนี้อยู่แค่ประมาณสัก 200,000 ก็ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเพราะฉะนั้นการที่เพิ่มขึ้นมากกว่า 30% ทั้ง year on year แล้วก็ quarter on quarter เนี่ยอาจจะไม่ได้สิ่งที่ทำให้เราดีใจมากนักนะครับเพราะว่ามันมาจากฐานที่มันต่ำ นะครับ อันนี้ผมอยากจะให้ดูกำไรของแต่ละ sector นะครับ sector 5 sector หลักที่ทำกำไรสูงสุดก็จะเป็นกลุ่มแบงค์นะครับ Energy Commerce ICT แล้วก็ Property นะครับ ส่วนใครที่จะชื่นชอบหุ้นที่จะเก็งกำไรในไตรมาสนี้เนี่ยผมก็พยายามคัด หุ้นก็ค่อนข้างลำบากนะครับพี่มนต์เพราะว่า กำไรเนี่ยมันโตจริงแต่ว่าราคาหุ้นอาจจะไม่ได้นะเพราะว่า มันเป็นทาง โมเมนตัมของราคาหุ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็รวมถึง
Sentiment ตลาดแย่
sentiment ตลาดค่อนข้างแย่ แล้วก็รวมถึงผมก็พยายามดูว่า earning ปีนี้เนี่ยจะสามารถเติบโตได้หรือเปล่าก็เลยคัดมาเป็นบางตัวนะครับ ถ้าเกิดเป็นกลุ่มแบงก์เนี่ยผมขอเลือก KTB นะครับ
อือฮึ
ที่ดูเด่นที่สุดนะครับ ที่จริงอีกตัวหนึ่งก็เด่นเหมือนกันก็คือ TTB แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดจะเล่นในเรื่องของงบไตรมาส 4เนี่ยตัวที่เด่นจะมีเท่านี้เองครับผม แล้วก็ตัว Commerce CPALL CPAXT Moshi ถือว่าดีนะครับ Advance ก็อย่างเช่นในกลุ่ม ICT ถ้ากลุ่ม Property จะเป็นอมตะกับ CPN ครับ ถ้า Food เน้น s t e p p กับ TVO แล้วก็รวมถึงตัว Transport ก็จะเป็น AOT กับ BEM นะครับที่คิดว่าไตรมาส 4 น่าจะค่อนข้างเด่นนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มโรงพยาบาลก็จะเป็น PR9 ตัวเดียว แล้วก็กลุ่มพวกวัสดุก่อสร้างก็เป็น Tasco นะครับ แล้วก็สุดท้ายถ้าเป็นพวกกลุ่ม Food Agri ก็จะเป็น GFPT เท่านั้นนะครับ หันมาดูเรื่องของทาง SET Index ในภาพของปัจจัยเทคนิคบ้างนะครับ ก็จะสังเกตว่าในโซน 1350 เนี่ยมันเป็นจุดรับที่สำคัญในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็พอดีเมื่อวันก่อนหน้านั้นเนี่ยมันหลุด 1350 ลงมา แต่ว่าก็สามารถดีดกลับมาได้เมื่อวานนะครับ แต่ก็ถือว่ายังไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าตลาดเนี่ยอาจจะมี rebound ได้ เพราะว่า ตัว RSI เนี่ยมันเริ่มเข้าเขตแบบว่าก่อนหน้านี้มันลงมา oversold แล้วมันเด้งกลับเมื่อวานนี้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยมันยังไม่ได้เปลี่ยนภาพแนวโน้มการแกว่งซิกแซกลงนะครับ เมื่อไหร่เท่าไหร่หรือเซ็ตเท่าไหร่ถึงจะกลับมาดูดีขึ้นอย่างน้อยๆเนี่ยมันต้องขึ้นไปยืนเหนือ 1370 อย่างน้อยนะครับ แล้วถ้าเกิดยืนเหนือ 1370 ได้ในระยะในภาพแบบ weekly chart เนี่ยจะค่อนข้างดี อาจจะคาดหวังการ rebound ได้ต่อนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเรายังมองในเชิงลบแล้วก็ระมัดระวังมากกว่า แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะแกว่งซิกแซกลงไปที่ 1,300 ถึง 1,320 ได้นะครับ แต่ว่าในช่วงระยะสั้นๆเลยเนี่ยอาจจะมีการ rebound ได้ครับผม ในช่วงอาทิตย์หน้าเนี่ยแล้วก็อาทิตย์ต่อไปเนี่ยผมคิดว่าก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับก็หุ้นตลาดหุ้นภูมิภาคหลายๆแห่งเนี่ยจะปิดทำการตัวที่มากที่สุดก็คือไต้หวันปิดแบบ
อืม
7 วันเลยนะครับ แล้วก็จีนก็ลงมา 5 วัน ผมก็เรียงลำดับมานะครับ
อืม
ปกติเนี่ยช่วงที่ตลาดเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนเนี่ยมันก็จะทำให้มูลค่าการซื้อขายมันค่อนข้างเงียบเหงานะครับ
อืม
แต่ว่าในแง่ของราคาหุ้นนะครับของหุ้นไทยเนี่ยกลับอาจจะไม่ได้เงียบเหงาก็ได้นะครับ ในสไลด์หน้าถัดไปเนี่ยผมทำการศึกษานะครับว่า ตลาดหุ้นในช่วงเทศกาลตรุษจีนก่อนและหลัง มัน มีความเคลื่อนไหวแบบไหนนะครับ ก็จะเห็นว่า ในช่วง 1-2 สัปดาห์ก่อนที่วันตรุษจีนเกิดขึ้นเนี่ยก็คือปีนี้เนี่ยตรงกับวันที่
อืม
29 มกราคมนะครับ โอกาสที่หุ้นไทยเนี่ยจะปรับตัวขึ้นเนี่ยมีสูงถึง 70%เลยครับพี่มนต์
อืม อืม
โดยค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 0.6 ถึง 0.9%เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสอดรับกับพอดีกับในทางปัจจัยเทคนิคที่เรามองว่าอาจจะมีการ rebound ได้นะครับ แต่ว่าหลังจากตรุษจีนไปแล้วเนี่ย ตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะปรับตัวลงเพราะโอกาสขึ้นเนี่ยจะน้อยลง เพราะว่านักลงทุนอาจจะกลับเข้าสู่ตลาด ผมคิดว่าปรากฏการณ์นี้มันอาจจะเกิดขึ้นจากช่วงประการแรกเนี่ยก็คืออาจจะคาดหวังมีนักลงทุนคาดหวังในเรื่องของ หุ้นบางตัวเนี่ยอาจจะมีการเก็งกำไรในช่วงเทศกาลตรุษจีน อย่างเช่นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็พอดีเนี่ยปีนี้เนี่ยผมก็ให้น้ำหนักว่าเพราะว่าไอ้มาตรการ Easy e-receipt เนี่ยมันจะเกิดขึ้นวันนี้นะครับก็มันเป็นช่วงก่อนตรุษจีนพอดีเลยนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยก็เป็น
อืม
high season อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะมีผลกระทบเรื่องของชิงชิงหรือว่าการล้มเลิก การทัวร์เข้ามาใน แสดงคอนเสิร์ตเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เป็นปัจจัยที่ ตอบรับไปแล้วในราคาหุ้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ rebound ก็น่าจะมีมากขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็มันก็สอดรับกับตัวสถิติในอดีตด้วยในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา แต่ว่าหลังจากที่ อีกส่วนหนึ่งผมลืมบอกไป อีกส่วนหนึ่งก็คือนักลงทุนในประเทศเนี่ยเนื่องจากนักลงทุนต่างชาติส่วนใหญ่เขาก็ชะลอการลงทุนนะครับ นักลงทุนในประเทศอาจจะเป็นผู้กำหนดทิศทางตลาดได้ง่าย เพราะว่า volume การซื้อขายไม่เยอะก็เลยทำให้ตลาดอาจจะมีการปรับตัวขึ้นมาในช่วงก่อนตรุษจีนได้นะครับ แต่ว่าหลังจากตรุษจีนเนี่ยอาจจะต้องระวัง เพราะว่าหลังจากที่นักลงทุนต่างชาติ กลับมาเข้าสู่ตลาดแล้วเนี่ยภาวะตลาดก็อาจจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็อาจจะมีเผชิญแรงขายถ้าเกิดปรับ โดยเฉพาะในเรื่องของนโยบายของทรัมป์เนี่ยก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ ก็อาจจะทำให้ต่างชาติเนี่ยมีการขายปรับพอร์ตอยู่ในช่วงในระยะถัดไปนะครับ
2 อาทิตย์พอดีเลยนะณวันนี้จนถึงตรุษจีน <chuckles>
ใช่สองพี่พอดีเลยผมก็เลยคิดว่ามันก็พอลุ้นได้เพราะโอกาสขึ้นก็มีมากกว่าครับผม
ใช่
ผมก็ลองไปสแกนหุ้นหลังจากที่เซ็ตเนี่ยมันหลุด 1350 ลงมานะครับ ก็ผมมีแนวความคิดอยู่ 4 แบบนะครับ แบบแรกก็คือ หุ้นตอนนี้เนี่ยตลาดเนี่ยมันปรับตัวลงมานะครับ แล้วก็ทุกคนอาจจะบอกว่า ปรับตัวเดี๋ยวรอซื้อแถว 1,300 1,320 แต่ว่ามันมีหุ้นบางตัวที่มัน valuation เนี่ยมันลงมาถูกเท่ากับตอนที่ SET bottom ตอนเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
อืม
ผมก็เลยไปคัดเลือกมาแล้วก็ผมก็ดูเรื่องของตัวกำไรของปีนี้เนี่ย มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเกิดเราซื้อของถูกอยู่แล้ว ถ้ากำไรปีนี้เพิ่มขึ้นอีก ก็แสดงว่าvaluation ก็ยิ่งถูกลงอีกนะครับ แล้วก็รวมถึงคำแนะนำซื้อแล้วมี upside มากกว่า 20%เนี่ย เท่าที่ผมคัดมาเนี่ย ก็จะมีอมตะ BDMS BEM BJC TASCO แล้วก็ TTB นะครับ ที่ valuation ตอนนี้ต่ำกว่า หรือว่าเท่ากับช่วง SET bottom ตอนเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว แล้วก็ น่าสนใจมี upside มากกว่า 20% ครับส่วนสแกนหุ้นน่าลงทุนสไตล์ที่2เนี่ยผมก็ดูที่หุ้นปันผลผมก็ยังชอบอยู่นะแล้วก็หุ้นปันผลชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่เราคาดหวังremaining yield หรือว่า dividend ในช่วงรอบนี้เนี่ยน่าจะมากกว่า 3% นะครับก็หลายๆตัวก็มีการคัดเลือกจาก3แบบนะครับแบบที่อยู่ภายใต้การวิเคราะห์ของเราแบบที่อยู่ภายใต้การวิเคราะห์ของตลาดแล้วก็แบบที่อยู่ตามเกณฑ์ที่เรากำหนดนะครับอันนี้เนี่ยเราก็มีหุ้นหลายตัวนะครับอย่างเช่น AIT AP BAM DMT FM ICHI iLink ILM ปิ่น Sabina SCB SCGD Siri Tasco TCAP TTB แล้วก็ ThaiTap Water ก็เป็นหุ้นที่เราคาดหวังเงินปันผลงวดนี้เนี่ยน่าจะมากกว่า 3% ได้นะครับ ส่วนหุ้นในธีมที่3เนี่ยที่ผมไปดูเนี่ยก็คือหลังจากที่เราไปดูแล้วตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันตอบรับ ในช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีนผมก็ไปดูว่าหุ้นตัวไหนที่มันมีความเชื่อมโยงในแง่ของปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ในแง่ของราคาหุ้นเนี่ยมันมีการปรับตัวขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับก็จะเห็นว่าก็จะเกี่ยวข้องกับหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวและการบริโภคแล้วก็บางตัวก็เกี่ยวข้องกับจีนอย่างเช่นเถ้าแก่น้อยแล้วก็ตัวเนอร์นะครับก็จะเห็นว่าอาจจะมีคำสั่งซื้อในช่วงก่อนตรุษจีนก็ได้แล้วก็มีการเก็งกำไรกันขึ้นมานะครับแล้วก็มีนัยยะสำคัญทางสถิติด้วยก็หุ้นที่เราคิดว่าน่าสนใจในเชิง ธีมนี้เนี่ยก็คือมี AWC มี Mac Ner Plan B Plat PSL แล้วก็เถ้าแก่น้อยนะครับ แล้วก็ธีมที่3เนี่ยก็จะเป็นธีมที่ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าอย่างคุณโทนี่เองเนี่ยก็มาพูดว่าบริษัทจดทะเบียนเนี่ยน่าจะมีการซื้อหุ้นคืนนะเพราะว่า ราคาหุ้นเนี่ยมันต่ำเกินไปเทรดที่ PE ต่ำเกินไป P book value ต่ำเกินไปผมก็เลยไปสแกนหุ้นนะครับว่าในหุ้นทั้งหมดในตลาดเนี่ยเราก็สแกนมีหลายข้อเหมือนกันข้อแรกก็คือเรื่องของ free float เนี่ยต้องมากกว่า 20% นะครับเพราะว่าถ้าเกิด ซื้อแค่ 10% หรือ 5% เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ free float มันต่ำกว่าเกณฑ์ที่ตลาดทรัพย์กำหนดนะครับแล้วก็ใช้ free float มากกว่า 20% ขึ้นไปแล้วก็รวมถึงฐานะการเงินที่มีความแข็งแกร่งดู PE ที่ PE นี้ผมคิดว่าถ้า PE ต่ำกว่าตลาดตอนนี้ตลาดก็อยู่ประมาณสัก14 เท่าถ้าตัวไหนต่ำกว่าตัวนี้มีความน่าสนใจแล้วก็เลือก DE ที่มันน้อยกว่า1เท่านะครับเพราะสะท้อนงบการเงินที่แข็งแกร่งแล้วก็เลือก dividend yield ที่มากกว่า 1% 0% นะครับก็คือมีการจ่ายเงินปันผลก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่คัดกรองหุ้นว่าหุ้นตัวนี้มีฐานะการเงินที่ดีนะครับเราก็เลยดูมาปุ๊บเราก็มาดูว่าเอ๊ะหุ้นตัวไหนเนี่ยเคยมีประวัติการซื้อหุ้นคืนมาแล้วก็อาจจะกลับมาซื้อหุ้นคืนอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยมันถูกลงมามากนะครับก็จะเห็นว่าตัวที่เข้าข่ายที่มีโอกาสซื้อหุ้นคืนแล้วก็ในประวัติในอดีตเนี่ยเคยมีการซื้อหุ้นคืนมาแล้วเนี่ยก็ได้แต่ Eason HFT Medco RSP แล้วก็รวมถึงศุภาลัยด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็มีหุ้นที่ยังไม่เคยมีประวัติการซื้อหุ้นคืนเลยนะครับ แต่ว่าฐานะการเงินแข็งแกร่ง แล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยลงมามากก็อย่างเช่นตัว GFPT RCL SAT แล้วก็ SCGD ครับผม
อืม
ก็เลยเป็นสรุปของหุ้นในช่วงนี้นะครับ
อืมแล้วถ้าชอบที่สุดนบจะชอบตัวไหน
ผมคิดว่าจะมีหุ้นอยู่ 2 ตัวเลยนะครับ ที่ตรงกันหลายธีม อย่างเช่นตัว
อืม
Tasco กับ TTB ครับผมก็เลยผมคิดว่า
อา อือฮึ
TTB เนี่ยได้ทั้งเงินปันผลด้วย แล้วจะเห็นว่าในปีนี้เนี่ยหุ้นกลุ่มแบงก์เนี่ยจะ outperform ตลาดนะครับแล้วตัว
อืม
Tasco เนี่ยงบกำไรไตรมาส 4 ไตรมาส 1 เนี่ยจะดีต่อเนื่องแล้ว
อืม
Tasco ก็เป็นหุ้นที่จ่ายเงินปันผลดีด้วย ก็ขออนุญาตเลือกตัว Tasco กับ TTB เป็นหุ้นที่เป็น
อืม
top pick ของในชุดนี้จริงๆนะครับ
อืมได้เลยครับก็ครบถ้วนนะครับก็ยังมีความหวังอยู่นะว่าก่อนตรุษจีนน่าจะเป็นบวกได้สำหรับตลาดไทยนะครับโอเคขอบคุณนพนะครับอัปเดตกันวันนี้
ครับ ขอบคุณครับพี่หมอ